นี่เดี๋ยวนี้นะดูคลิปนะคนก็ชอบมาโพสต์คลิปกันนะความสามารถพิเศษต่างๆนะ
อ่า ฮะ เออใช่ใช่เป็นที่นิยมผมถามพี่เลยพี่กิ๊กครับนอกจากเป็นพิธีกรแล้วพี่ทำอะไรที่ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษที่คิดว่าคนอื่นน่าจะมีคนทำไม่ได้เยอะอ่าอะไรก็ได้
เออ ฮะ รู้สึกภูมิใจมากรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเราถึงทำได้เก่งจริงหนอ
เฮ้ย
แต่ก่อนเมียอยู่เมียเดินผ่านปั๊บ
อ่า
เมียหันมาเลยพ่องเป็นนกเลย
พี่เคยเปลี่ยนแบบเป็นใช้นิ้วเท้าแทน
ว่าพี่คิดว่าถ้าเป็นนิ้วเท้าพี่ก็คงจะทำได้ยืมปากตักยืมปากตักแล้วกัน
เฮ้ยพี่ พี่สอนหน่อยดิ
นี่ทำให้เป็นสามเหลี่ยมงี้ทำอย่างนี้ปั๊บเข้าไปเอาเหาะลิ้นเหาะ
สามเหลี่ยม เอาลิ้นขึ้นข้างบน เอาลิ้น เอาลิ้นขึ้น
แล้วพับแล้วพับเลยเออแล้วเป่าออกเป่าออกมาให้ลมผ่านรูนี่
ช็อต
ไอ้ไม่ดังเลยจะ ยังไม่ดังเลย เฮ้อ่า
ไม่ได้เหรอพี่
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้เหรอพี่
ได้ได้ ดูดูครับดูพี่ว่าความสามารถบางอย่าง ดูอย่าพยายามเลยมันเสียภาพพจน์ดูมาก
ใช่ แฉะแล้วไม่ได้เออนี่ไม่ได้เดี๋ยวไปฝึกที่บ้าน
เห็นไหมเห็นไหม เอออย่าอย่าไปฝึกที่บ้านฝึกที่บ้านเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราหากัน
พี่โพ
ผมเลียอมยิ้มได้นอกปาก
เลียวยิ้มนอกปากคืออะไรวะอันนี้อันนี้สมมุติว่าสมมติมีอมอมยิ้มอยู่
อ่ะดูนะดูนะ
แล้วก็เลียอมยิ้มโอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
ฝึกฝึกเพื่อ
ไม่รู้
ไม่ ไม่อะจุดประสงค์
สอนน้องหน่อยสอนน้องขอวิชา น้องชอบกินอมยิ้ม
เขาหมุนไปหมุนมาด้วยนะ นี่นี่นี่เออเออเออถูกใจไหมล่ะถูกใจไหมล่ะใจไหมล่ะ
ของเราต้องไปขอวิชาต้องไปขอวิชา
ถูกใจไหมล่ะ ถูกใจไหมล่ะ
เคยใช้กับอย่างอื่นที่ไม่ใช่อมยิ้มไหม
พี่เคยเห็นขวดน้ำอัดลมไหม
เคยทำไม
ขวดน้ำอัดลมจะเป็นขวดแก้วอ่าหนูสามารถบิดขวดน้ำอัดลมจนปากเบี้ยวได้เลย
อืม เฮ้ย
เฮ้ยโม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าได้
ทำไงอ่ะ
เอาจริงเลยเหรอ
อะไรเอายังกองรัวกองรัวกองรัว
ฟังรัว
รัว
เบี้ยวแล้วพี่เบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้วพี่เบี้ยวแล้วเบี้ยวแล้ว
เบี้ยวยัง
เบี้ยวแล้ว
เบี้ยวยังไง
เบี้ยวแล้วพี่ดูเบี้ยวแล้ว เบี้ยวแล้ว เอาปากขวดเซ่เอาปากขวด
ไม่ดูสักทีโอ๊ย เมื่อย
เรื่องความสามารถพิเศษอ่ะหนูสามารถยักคิ้วข้างเดียวได้
อืม นี่ไงยังคิดครั้งเนี่ย
ใครๆก็ทำได้ไง
สองข้างเลยนะทีละข้างไม่ได้เห็นไหมทีละข้างอ่ะข้างนี้ไม่ได้
เออมึงชนะมึงชนะ
หอมจะทำให้ดูกล้องจับ
ไหน
จับที่หอมก่อน
อ่าดูหอมดูหอมดูหอม
เออแค่นี้เออเออเออ เออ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 
ไปเปล่าหนู
เออ
ไปเปล่าหนู
เออ
ไม่มีใครทำได้หรอก
หอมมีคู่แข่งพี่ดู
ทำไม
ดูทำไม่ได้หรอก
ดูพี่พี่ดูมึงยักคิ้วได้ใช่ไหมพี่ดูอะกระดิกหูได้
สวัสดีป่าเทพป่าเทพครับ
บ้า ทำได้เหรอ
ไหนอะ
ทำได้
เดี๋ยวดูว่าได้ปะ
เออเฮ้ย เออเฮ้ย
พี่ดูกระดิกหูได้พี่ดูกระดิกหูได้
ถ้าเกิดพี่ดีจะกระดิกหูหนูก็จะกระดิก อ่ะพี่ดู บอกเลยว่าที่ผ่านมาเด็กๆอันนี้ของจริงแล้ว
อืม
หอมสามารถอมน้ำอ้าปากก้มหัวแล้วน้ำไม่ร่วงได้
เออ
เอาน้ำ
เฮ้ย
อ้าปากด้วยอ้าปากก็ล่วงแล้ว
ก็ก้มอ้าปากน้ำไม่หล่น
เฮ้ย
แต่ว่าอันนี้ต้องใช้สมาธิ
เอาดิเอาดิโอ้โหโอ้โหซีเรียสเนี่ยเขาซีเรียสเนี่ยดูดิอย่างเขาเนี่ยเห็นไหมเขามีซีลกซีเรียส อ๋อน้ำเข้าไปแล้วนะน้ำเข้าไปแล้วตอนนี้น้ำเข้าไปแล้ว
อ้าปากก้มหัว
อาปาก ก้มหัว
อะไรอะไรอะไรเต็มเต็ม
ปากเบี้ยวอีกสักครั้ง